สวัสดีครับ กลับมาครับกับรายการ Soupper Sub ก่อนอื่นเลยฮะ เสียงอู้อี้เป็นหวัด ถ้าอู้อี้ขอโทษด้วยนะครับสองขอโทษด้วยครับไปมาเก๊าไม่มีเวลาถ่ายรายการจริงๆ เพราะว่าทั้งยุ่งในเรื่องของการโปรโมท Forbidden Fruit รวมไปถึงคุยกับหลายแบรนด์มากทั้ง Panini ทั้ง Topps มีคนเชิญกินข้าวอะไรก็แล้วแต่ แต่สัญญาว่าปีหน้า สองพันยี่สิบสี่ ไม่ว่าจะงานของการ hobby ที่เซี่ยงไฮ้ที่เป็นที่เมืองจีนเอง รวมไปถึงมาเก๊าที่เขาจะเปลี่ยนเป็นเดือน สิบเอ็ด แต่ว่าสถานที่เดิม เดี๋ยวจะไปถ่ายรายการครับ จะหาทีมงานไปถ่ายให้เลย จะได้เห็นกันว่าภาพบรรยากาศจริงๆเป็นยังไงงวดนี้ติดจริงๆ แต่สิ่งที่ทำวันนี้ก็คือจะเอาของในงานมาให้ดูแหละฮะ แต่ก่อนอื่นเลยครับ ถ้ายังไม่ได้กดไลค์กดแชร์กด subscribe กดให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สอง ถ้าเข้ามาสะสมใหม่ลงทุนใหม่อะไรก็แล้วแต่ที่เกี่ยวกับการ์ดฟุตบอลนะครับ เดี๋ยวให้น้องเขาแปะลิงก์ไว้ข้างล่าง มันจะบอกทุกสิ่งอย่างว่า ถ้าอยากเข้าร่วมเบรกต้องเข้าไปในกลุ่มไหน อยากติดตามข่าวคราวต้องเข้าไปที่ Facebook Soupper Sub คืออะไรรวมถึงโซเชียลมีเดียทั้งหมดทั้ง Forbidden Fruit อะไรก็แล้วแต่ เพราะอะไรย้ำเลยถ้าเพิ่งเข้ามาดูหรือดูอยู่ประจำอยู่แล้ว ปีหน้า สองพันยี่สิบสี่ จะมีการเปลี่ยนแปลงเพียบเลยฮะ เราจะมีช่องทางทั้งในส่วนของการเบรกแล้วแต่ใหม่ๆเต็มเลยอ่ะ แล้วก็ได้มี partner ใหม่เข้ามาเต็มเลยครับ ซึ่งยังพูดไม่ได้มีทั้ง partner ในไทย partner นอกอะไรก็แต่เพราะฉะนั้นสำคัญสุดคือต้องติดตามทางโซเชียลมีเดียอันเนี้ยสำคัญจริงๆ กลับมาเรื่องนี้ไปงานมาเก๊ามีอะไรบ้างใช่ไหม หลายคนคงเห็นแล้วเขามีงาน Meet and Greet ใช่ไหมจ๊ะ ที่มาเก๊านี่สามคนวันละคนมีวันแรกเป็นฟิโก้ วันที่สองเป็นโบโบ วันที่สามเป็นปูยอ ซุปอะให้น้องก็ทำ artwork รวมในกันเห็นไหมมีโลโก้ซุปด้วย แล้วก็อันนี้ พี เอส เอ ดี เอ็น เอ ให้แล้วที่เขามีอยู่ที่งาน แล้วก็เซ็นมานี่คือบัตรเข้างาน ซึ่งก็คืองานเขามีงานไอมีงานตรงนี้ ถ้าใครอยากรู้อะไรอยากเพิ่มเติมจริง ๆ แล้วเข้าไปที่ Facebook Soupper Sub ครับ ซุปทำไว้เป็น สาม อี พี อี พี หนึ่ง คืองานเป็นยังไงมีอะไรบ้าง อี พี สอง ถ้าจำไม่ผิดนะ จะเกี่ยวกับ Connection Networking แล้วก็เจอเพื่อนฝูง สาม จะเกี่ยวกับกิจกรรมพวกนี้และอื่นเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าใครอยากเข้าไปอ่านเข้าไปอ่านได้เลย แต่ว่ามันเป็นมากกว่างานการ์ดนะครับ เพราะฉะนั้นสามารถเข้าไปติดตามได้สำคัญเลยก่อนไปต่อว่าจะเปิดกล่อง ถ้าอยากให้งาน Trade Day สี่ที่เมืองไทยซึ่งปกติซุปจัดมา สาม รอบแล้วใช่ไหมครับ จะมีของที่ สี่ สมมุติว่าเดือนกุมภาน่าจะอีกเหมือนกันมีหลาย partner แล้ว อยากให้งาน Trade Day สี่ เรามีอะไรบ้าง คอมเมนต์ไว้ได้ข้างล่างเลยก็ได้ ติดต่อทีมงานมาก็ได้ รวมถึงถ้าคุณอยากจะเป็นส่วนหนึ่ง ยังไม่ไอพวกในการออกบูธเดี๋ยวซุปจะมีเวลาให้นะ แต่ว่าถ้าคนอื่นอยากเป็นส่วนหนึ่งของงานนะครับ แจ้งเข้ามาได้ตอนนี้มี partner อยู่ สองสาม เจ้าที่ confirm แล้วเป็นเจ้าใหญ่ในไทย แต่ว่าถ้าคุณเป็นคนดูอยากให้ Trade Day สี่ มีอะไร รบกวนคอมเมนต์ไว้ด้วยข้างล่างด้วยนะครับ ขอบคุณครับ ที่เหลือจากการมาเก๊าใช่ไหมก็จะมีอันนี้ อันนี้ก่อนแล้วกันมิสเตอร์โอลิมเปียคือการประกวดเพาะกายโลก คือเขาแลกกับซุปมาทำ business deal กันเรื่องของ Forbidden Fruit เขาก็เลยให้มาหนึ่งกล่องในส่วนว่ามาเปิดดูเป็นยังไง อันนี้จะเป็นการ์ดกล่องนักเพาะกาย เป็น trading card เขาไม่ได้บอกรายละเอียดนะว่ากล่องหนึ่งมีกี่ใบอะไรไง เพราะเดี๋ยวเราลองจะเปิดดูว่ามีอะไร ขณะเดียวกัน อันเนี้ยเหมือนซองสุ่มบ้านเราเลยเป็นเลเวลหนึ่งถ้าใครรู้จักเชอรี่เชอรี่คือหนึ่งในเจ้าที่ใหญ่สุดในของออสเตรเลียมาออกงานเช่นกัน อันเนี้ยเขาเรียกว่า repack product ซึ่งไม่ต้องห่วงปีหน้า Soupper Sub ก็จะเห็นอะไรประมาณนี้ครับ แต่ anyway hit ใหญ่สุดซึ่งซุปไม่ได้หรอก เชื่อดิ คือ Eminence สองพันสิบแปด มาลา one of one แต่ว่าอ่ะตกกล่องเท่าไหร่ใช่ไหมซุปซื้อมาหน้างานเขาขายกล่องละ สองร้อยห้าสิบ ยู เอส ดี ยู เอส ดอลลาร์ก็ประมาณหมื่นหนึ่งต่อกล่อง ซื้อมา สอง กล่องกล่องหนึ่งหนักกว่ากล่องหนึ่งชัดเจน เดี๋ยวเราจะมาลองเปิดดูว่า สองร้อยห้าสิบ ดอลเนี่ยได้อะไร แต่แน่นอนครับ เรื่องอะไรจะเปิดได้ก่อนเพราะมีกล่องละใบ เราก็ต้องเริ่มที่ Mister Olympia no idea เลยอะว่ามันมีอะไรบ้างยังไง แต่เหมือนที่บอกอันนี้ไม่ใช่แบบเปิดกล่องมันทุกคอนเทนต์นะอันนี้แค่จะให้ดูว่าที่ได้มามาเก๊าเนี่ยเขามีอะไรให้เราบ้างเฮ้ยกล่องดีนะซุปไม่รู้นี่เป็นลายของกล่องที่ควรจะเป็นอย่างนี้หรือเปล่านะผมไม่ดูกล่องอื่นสองคือกล่องมันไม่บอกว่าว่ามีแพ็คหรือมีอะไรหรือเปล่ามันมีเขียนแต่ว่า สองพันยี่สิบสาม Mister Olympia Trading Card เปิดดูพร้อมกันแล้วกันนะ อ่ะอ๋อมันเดี๋ยวก่อนนี่ฮะ Mister Olympia นะ ก็คืออย่างน้อยมันมีอ๋อแต่เขาทำดีเหมือนกันมีผ้านี้กันใช่ป่ะ มีสกรีนข้างในเห็นไหมแล้วก็เป็นซองการ์ดเหมือนกันนี่ไงโอ้การ์ดเยอะกี่แพ็คนี่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกแพ็คหนึ่งสองหกเหมือนกันอ่ะนี่ไงเห็นป่ะแล้วข้างในก็จะเป็นกล่องอย่างนี้ เข้าใจว่านี่คือการแข่งเพาะกายโลกที่แบบอย่างอาโนก็มาจากงานแข่งอันนี้เหมือนกันนะ เท่าที่รู้ เพราะว่าไม่ใช่แฟนคลับของการเพาะกายเดี๋ยวนี้ลองเปิดดูอ่ะเดี๋ยวเราเปิดอันนี้ก่อน แล้วเราเข้าไปที่เชอรี่ป่ะงั้นลุย Mister Olympia หลายซองแต่ว่าเหมือนซองมันการ์ดมันเหมือนมันหนาเหมือนกันนะ ครั้งแรกในการเปิดการ์ดเพาะกายครับ ไม่เคยรู้มาก่อนว่ามีการ์ดเพาะกายด้วยเอาจริงถ้าให้พูดอย่างลูกผู้ชาย อ๋อไม่ใช่ไม่หนา มันมี hit อยู่ด้วยนี่ไงนี่ base card บึกจัด เพราะมีลายเซ็นด้วยว่ะนี่เจสสิก้า เรเยส พาดิล่า อยู่ใน sleeve ให้แล้วด้วยเรียบร้อย สามสิบสามทับสามสิบเก้าไม่รู้ว่าคนนี้เป็นแชมป์หรือเปล่าแต่ว่าการ์ดก็ถือว่าดีไซน์สวยดีหนึ่งลายเซ็นสาม base อ๋อเขาทำอย่างนี้ด้วยอันนี้คืออะไร insert เหรอ debut debut card อันนี้น่าเป็น insert ป่ะ Global Power คนบราซิลอะจิเซลมาชาโดเดาว่าเป็น insert แล้วกัน แล้วก็ base card ซ้ำโดยคนเดียวกัน ดูดิสองคนเดียวกันเลย คนเดียวกันเลยสองแอนเดรียชอเนี่ย Olympia champion นะ มาจาก ยู เอส เอ บึกจังทำไมบึกเนี่ยแต่เพราะกายเนี่ยก็ถ้านะ มีอย่างนี้มีแค่เซนเดียวเนี่ยกล่องนี้นี่ไงได้เดบิวต์อีก insert นาตาเลีย เอบราฮัม ได้ Global Power Janet ลายุงเท่ากับได้อันนี้แล้วก็ได้ base card อ๋อ นี่ไง ได้เดบูอีกเท่ากับทุกกล่องนี่แหละมีหนึ่งเดบูกับ เขาเรียกอะไร Global Power ที่เหลือก็จะเป็น base card สามใบ อ่าโอเค ถ้าไม่ได้ไปงานมาเก๊าฮะ ก็ไม่มีทางรู้ว่าเขามีการ์ดเพาะกายด้วย ไม่รู้จริง ส่วนว่ามัน popular แค่ไหนไม่แน่ใจเลยอ่ะ อันนี้ก็เนี่ยฮะ ทุกซองจะมีเดบิวต์กับมี Global Power Maris Solang Esso หรือแบบฮิตกล่องนึงมีแค่ฮิตเดียวคือลายเซ็นเลยอย่างเงี้ย เฮ้ยนี่ตัดต่อปะเนี่ย หรือเขา retouch ไม่ดีทำไมตัวผิวเข้มหน้าขาวจังอ่ะ มันแตกต่างมากเลยนะ retouch ไม่ดี อุ๊บ นี่ก็เดบูเช่นกัน Global Power ถ้าเกิดมีแค่ debut Global Power แล้วก็ base card เลยดิ หรือบอกว่ากล่องนี้คือมีแค่ลายเซ็นเดียวแล้วก็ได้แต่ซองแรกไปเลยอย่างงี้ป่ะ เนี่ย เอ้ย ได้ลายเซ็นอีกแล้วนี่ ไม่ใช่ base card ทับสี่สิบเก้าไอ้ทับเก้าสิบเก้า สี่สิบสี่ทับเก้าสิบเก้า scoreboard โอ้ยเดี๋ยวนี้หนา อันนี้เป็น base card ใบนี้หนา Final Result Scoreboard Nick Walker คือได้ที่อะไรอ่ะ ไม่ได้บอก หนึ่ง run หนึ่ง auto ให้เดาว่าหนึ่งกล่องน่าจะมีประมาณนี้ไหมอ๋อ นี่ได้ run อีกใบแล้วเว้ย scoreboard เช่นกัน มิชลา พาฟโลวา มิชาวาพาฟลิโอวามั้งสองพันยี่สิบสอง ฟิตเนสโอลิมเปีย ได้ที่เจ็ด คนเมื่อกี้ผู้ชายได้ที่สาม คนนี้ได้ที่เจ็ด ใช่ปะใช่ คนนี้ได้ที่เจ็ด สอง run หนึ่งเซน เหมือนบอกฮะ มั่นใจว่าไม่เคยมีใครดูคอนเทนต์ในไทยที่เห็นใครเปิดการ์ดนักเพาะกายแน่นอนครับ อันนี้ที่แรกในประเทศไทย แน่นอน โอ้ยได้ run อีกแล้วโอ้ run เยอะว่ะ scoreboard บรูน่าเซราดิชที่สิบทำไม judging ศูนย์ final ศูนย์เนี่ย กากบาทแปลว่าไม่เข้ารอบหรอ หรือว่ายังไง คนนี้เนี่ยบรูน่าเซราดิชเท่ากับ run สามใบเลยนะ ทับเก้าสิบเก้าหมดเลยวะทำไมไม่ได้ไม่ได้ short print เลยวะทำไมไม่ได้ short print เลยอะเหลือสามซองครับสาม run แล้วนะ ถ้าเกิดนี่โอ้โหสาม run หนึ่ง auto auto เป็นสติ๊กเกอร์ทำไมไม่ให้เป็น on card วะ น่าจะอ๋อยากโอ้ย run อีกแล้วสเตฟานีกิฟสันที่เจ็ด อันนี้ก็ base card บรูโน่กับอะไรสักอย่างสองซองสุดท้ายโหนี่น่าสี่ run เลยนะ scoreboard ทำไมมันทับเก้าเก้าหมดเลยอะหรือเขามี parallel เดียวเป็นไปได้ ที่เขามีเฮ้ยมันก็ต้องมี parallel อื่นมาเฮ้ยนี่ได้มีการ์ดพิเศษด้วยเหมือนจะมีอะไรพิเศษ อันนี้ base นะ base นี่คืออะไรเป็นสีดำๆนี่คืออะไร ทับเก้าสิบเก้า Olympia Moment Witness History Chris Bumstead smiles for the camera with a sign of victory the night before he goes on stage เออนั่นแหละ run เพียบ
มันจะมีชิ้นส่วนผ้าไหม
ไม่น่า แล้วก็ run อีกใบทับเก้าสิบเก้าทำไมเก้าสิบเก้าหมดเลยอ่ะ ซาร่า วิเลวิเลกาส นี่เท่ากับได้ run ห้าใบนะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกใบ แต่ว่าก่อนจะ recap ที่สำคัญคือเชอร์รี่กล่องละสองร้อยห้าสิบดอลเราจะได้อะไรเอากล่องเบาก่อนไหมอันนี้กล่องเบาก่อน แต่อย่างว่านะด้วยเรียกอะไรดวงของข้าพเจ้ามันคง มันน่าจะได้อะไรดีนะลิ้นแกะยากมากเลยอะแต่ก็ไม่อยากทำกล่องเขาพังได้ออกมาแล้วออกมาแล้วนะ มี save หนึ่งร้อยดอลด้วยเป็นสองร้อยอันนี้เบรกแล้วก็ได้ save ด้วยนะ สองพันยี่สิบ โมเสก ยูโร เห็นชื่อด้วย เปาโลมาดินี เกมมินสิบ ไม่ run มาดินี ก่อนที่จะเปิดกล่องนี้ฮะถ้าคนอยากรู้เราซื้อมาสองร้อยสิบดอลใช่ไหมเราก็จะไปหาว่าหนึ่งดีได้เป็นมาดินีเพราะชอบมาดินีเพิ่งขายไปเลยใบเดียว ใบใกล้คล้ายคลึงกันเลย สองร้อยดอลขีดเมื่อเดือนสิบเอ็ดมีจบหนึ่งร้อยห้าสิบดอลหนึ่งร้อยยี่สิบดอลก็ขาดทุนประมาณ สามพัน กว่าบาทก็คือขาดทุนสามสิบ หนึ่งในสามเราเหลืออีกหนึ่งกล่องซึ่งอันนี้หนักกว่า เชอร์รี่อยู่ในแม่เหล็ก เท่ากับไม่ใช่เกรดการ์ดแล้วเนี่ย ไม่เอาลีฟนะอุ้ยเป็นสีทอง มีตา อี พี แอล
อี พี แอล
เป็นลายเซ็นป่ะเป็นผ้า
ลุ้นด้วย
เป็นผ้าว่ะ ไม่ work แน่เลย อาร์ ซี
เหล็ก
ฮูเลียนเหรอ ผ้า
เลี่ยนจริงด้วย
ฮูเลียน สีทองคือทับสิบห้าด้วย not associate สี่ทับห้า ผ้า ฮูเลียนอ่ะ เรามาดูกัน ถูกไหม
ไม่น่าเจ๊งนะ
มีแต่อีกรุ่นหนึ่งเป็นผ้าไซส์เล็กผ้าเล็กจบหนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ดดอลลาร์หนึ่งร้อยแปดสิบดอลลาร์อันนี้อาจจะได้ทุนคืน จากที่ดูว่าแผ่ไซส์เล็กกว่าจบหนึ่งร้อยแปดสิบดอลลาร์อันนี้ทับห้าอันนั้นทับสิบด้วยทับสิบจบหนึ่งร้อยแปดสิบดอลลาร์อันนี้ทับห้า แผ่นใหญ่กว่าอันนี้น่าจะได้ทุนคืนก็คือถ้ากันรวมกันดีอาจจะอาจจะกำไรหน่อยบวกลบสองกล่องถ้าขายทั้งคู่เดาว่าน่าจะขาดทุนไม่เกิน สิบเปอร์เซ็นต์ ย้ำไม่ได้บอกให้คุณไปตามซื้อการ์ดพวกนี้นะอันนี้คือเราทำให้ดูว่าส่วนที่ซื้อมาคือซุปชอบที่เขาทำกล่องอย่างดีเขามีการบอกอย่างนี้ว่า repack product คืออะไร cherry pick คืออะไรหน้างานเขามีบอกว่า Big Hit คืออะไรจริงๆแล้วมีอีกเจ้าที่ทำด้วยนะครับแต่ว่าอีกเจ้าเป็นบาสเกตบอลล้วนนั้นดีกว่าคือเวลาใครเปิดที่งานออกอะไรปุ๊บ Big Hit เขากากบาทให้เห็นเลยว่าอะไรออกไปแล้วบ้างมีการอัปเดตอยู่ตลอดเวลาก็เลยเป็นที่มาว่าทำให้ดูเพราะนั้นมาเดี๋ยว recap ให้อย่างรวดเร็วครับทุกท่าน โอลิมเปียก่อนนะแปลกดีนะครับแปลกดีไม่เคยคิดมาก่อนในชีวิตครับว่าจะได้มีโอกาสได้เปิดการ์ดนักเพาะกายทั้งชายทั้งหญิงแต่ว่าในส่วนของนี่คือ base card ได้ insert run แต่ซุ่มงงว่าทำไมทับเก้าสิบเก้าหมดเลยอาจจะดวงไม่ดีก็ได้เพราะเปิดกล่องเดียวนะจะได้สาม สี่ ห้า หกใบเป็นรุ่นเดียวกันไปซะห้าใบที่เป็นอะไรนะ Final Scoreboard อันนี้มีแบบ insert run หนึ่งใบ ได้ลายเซ็นมาหนึ่งใบทับสามสิบเก้านี่ ก็เลยเดาว่าหนึ่งกล่องคงมีหนึ่งเซน run ตามนี้ที่เหลือก็จะเป็น insert ต่างๆสองรุ่นประเภทของการ์ดดูน้อยไปหน่อยแต่ว่าอีกเหมือนกันเราไม่รู้เพราะตัวเราไม่ได้สะสมว่าตลาดนักเพาะกายมันใหญ่แค่ไหนแต่นี่คือการ์ดที่ออกมาในเชิงของความสวยของการ์ดสวยดีฮะติ๊กนง thickness การ์ดกล่องเกิงดี ในส่วนของ Cherry Pick ที่เป็นกล่องบอลเหมือนที่บอกฮะว่าเก้าพันบาทสองร้อยห้าสิบดอลเช็คราคา eBay ให้เรียบร้อยแล้วกล่องแรกที่เราเปิดมากล่องที่เบากว่าได้เปาโลมารินีใบนี้จาก last sold eBay ซึ่งประมาณแค่สิบวันที่แล้วจากวันที่ถ่ายรายการก็จะขาดทุนประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์แต่โชคดีคือหนึ่งมารินีลูกนี้มันสวยและ พี เอส เอ สิบอ่ะนั่นคือส่วนที่หนึ่งกล่องที่สองที่หนักหน่อยได้เป็น patch card เสียดายว่า not associate แต่ short print จัด สี่ทับห้า โกได้ patch ของฮูเลียนทำการบ้านอีกแล้วให้เช่นกันก็คือว่าฮูเลียน select รุ่นนี้เลยแต่ว่าเป็นผ้าเล็กจบที่ทับสิบจบที่ประมาณหนึ่งร้อยแปดสิบดอลค่าเดาเองว่าใบนี้บวกลบน่าจะได้สองร้อยห้าสิบหรือจะกำไรหน่อยก็เลยเดาว่าเมื่อรวมกันแล้วอาจจะขาดทุนประมาณ สิบถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ไม่เยอะครับดูแล้วนี่คือเปรียบเทียบจากราคา eBay Sold ล่าสุดไม่ได้บอกให้คุณไปซื้อ Cherry Pick ในเว็บไซต์เขาอันนี้แค่ทำให้ดูว่าที่เมืองนอกเป็นยังไงนะครับเหมือนที่บอกว่าปีหน้าจะมีอินฟลูเอนเซอร์ต่างๆออกรายการเรามีนะสมมติรายการเราอยากให้ใครมาคอมเมนต์ไว้ได้ข้างล่างเช่นกันได้หมดเลยฮะอินฟลูเอนเซอร์ชายหญิงนักสะสมอะไรด้วยคอมเมนต์ไว้ข้างล่างทั้งหมดเลยสำคัญสุดเลยฮะก็คือกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ทางซุปด้วยและบอกด้วยว่า Trade Day สี่อยากให้มีอะไรบ้างอยากให้เกิดอะไรขึ้นคอมเมนต์ไว้ข้างล่างเยอะๆเลยครับทางเราจะได้เอาไปทำเพราะว่าปีหน้ามีสิ่งที่เราจะทำเพิ่มเติมเยอะมากวันนี้ไปก่อนครับขอบคุณครับ